ก็สวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับช่อง Lekker 32 นะครับวันนี้นะครับก็เรายังอยู่ในเนื้อหารายวิชาสังคมศึกษาชั้นม.2 นะครับวันนี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวข้องกับกฎหมายนะครับซึ่งเนื้อหาเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายที่ในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ากฎหมายเรื่องนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับไปเลยครับ
เอาละครับเรามาดูกันเลยนะครับเรามาดูในส่วนของวัตถุประสงค์ก่อนนะครับว่ากฎหมายนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับกฎหมายตัวนี้นะครับกฎหมายเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็ทำขึ้นมาเพื่ออนุรักษ์และป้องกันคุ้มครองนะครับ ในส่วนของธรรมชาติในส่วนของสิ่งแวดล้อม สัตว์ป่าและในส่วนของพืชพันธุ์ด้วยนะครับ ซึ่งกฎหมายที่จะไปพูดถึงนี้นะครับก็จะมีประกอบด้วยกัน3ตัวนะครับหลักๆที่จะพูดถึง1เลยนะครับคือพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพุทธศักราช 2507 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 4 ปีพุทธศักราช 2559 นะครับอันที่2นะครับพระราชบัญญัติสัตว์ป่าสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช 2562 นะครับและสุดท้ายครับพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพุทธศักราช 2535 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2561 ครับก็ทั้ง3ตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกันแล้วก็จะไปดูว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความหมายมีความสำคัญยังไงนะครับ เราไปเริ่มต้นที่ตัวแรกเลยครับ อันแรกนะครับก็คือพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ. 2507 นะครับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 4 พ.ศ. 2559 นะครับ โดยเจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีความหมายสาระสำคัญคือการอนุรักษ์และป้องกันคุ้มครองสภาพป่าไม้ หรือของป่านะครับหรือทรัพย์สินต่างๆในธรรมชาติอื่นๆโดยจะมีการกำหนดบทลงโทษนะครับแก่บุคคลที่บุกรุกและทำการทำลายป่าของป่าหรือทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆนะครับโดยนะในนี้ความหมายเขาจะบอกไว้นะมีนิยามความหมายคือคำว่าป่าเนี่ยก็คือ ที่ดินต่างๆที่ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาห้วยหนองคลองบึงนะครับบางลำน้ำทะเลสาบหรือเกาะ และที่ชายทะเลนะครับที่ยังไม่ได้มีบุคคลได้ตามกฎหมายนะครับและป่าสงวนนะครับก็คือป่าที่กำหนดให้เป็นป่าสงวนแห่งชาติตามพระราชบัญญัตินี้นะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของแนวทางการปกป้องและคุ้มครองที่สำคัญของในเขตป่าสงวนนะครับเขาจะมีการห้ามให้บุคคลใดเนี่ยยึดถือครอบครองนะครับทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในพื้นที่ดินที่เป็นป่าสงวนนะครับไม่ว่าจะเข้าไป สร้างบ้านนะครับเข้าไปหาของป่าหรือเข้าไปตัดไม้ทำลายป่าไปหาของป่าก็ไม่ได้นะครับแต่ก็จะมีการยกเว้นนะครับในกรณีพิเศษบางอย่างที่จะสามารถเข้าไปทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยได้หนึ่งเลยนะครับคุณต้องได้รับการอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ว่าให้ทำป่าไม้หรือเก็บของป่าได้2นะครับคือได้รับอนุญาตจากอธิบดีนะครับให้เข้าทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยได้ก็ต้องได้รับการอนุญาตก่อนนะครับหากผู้ใดฝ่าฝืนนะครับจะได้รับโทษจำคุกตั้งแต่1ถึง20 ปีเลยและมีโทษปรับตั้งแต่ 20,000 บาทจนถึง 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับนี่คือกฎหมายเรื่องแรกนะครับ
ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. 2562 ครับเรื่องนี้นะครับก็มีสาระสำคัญด้วยนะครับว่าเป็นในเรื่องของการอนุรักษ์และปกป้องคุ้มครองสัตว์ป่าสงวนและสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับเพื่อไม่ให้ถูกมนุษย์เนี่ยล่านะครับเรามาดูในเรื่องของ คำนิยามของสัตว์ป่าชนิดต่างๆกันนะครับอันดับแรกนะครับในเรื่องของสัตว์ป่าเนี่ยก็มีความหมายว่าสัตว์ทุกชนิดนะครับซึ่งครอบคลุมสัตว์ในธรรมชาติทั้งหมดนะครับ และสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับก็คือสัตว์ที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศนะครับ ต่อไปครับสัตว์ป่าควบคุมนะครับก็คือสัตว์ป่าที่ได้รับการคุ้มครองตามอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศนะครับซึ่งเป็นสัตว์ป่าและพืชพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์ด้วยนะครับและสุดท้ายครับสัตว์ป่าสงวนนะครับสัตว์ป่าสงวนก็คือสัตว์ป่าหายากหรือสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับ จำเป็นต้องสงวนและอนุรักษ์ไว้อย่างเข้มงวดนะครับตามที่พระราชบัญญัตินี้กำหนดเอาไว้นะครับก็สัตว์ป่าสงวนก็มี19ชนิดด้วยกันนะครับดังในรูปที่จะขึ้นให้ดูต่อไปนี้นะครับ ก็มีอะไรบ้างนะครับก็ สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับตรงนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูแนวทางเกี่ยวกับการป้องกันและคุ้มครองในเรื่องของเจ้าพวกสัตว์ป่าพวกนี้นะครับก็หนึ่งเลยนะครับก็คือห้ามมิให้ผู้ใดนะครับมาล่าสัตว์ป่าสงวนหรือสัตว์ป่าคุ้มครอง2นะครับห้ามมิให้ผู้ใดเนี่ยมีไว้ในครอบครองซึ่งสัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าคุ้มครองหรือซากสัตว์ป่าดังกล่าวนะครับ และ3ครับห้ามมิให้ผู้ใดค้านำเข้าหรือส่งออกสัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าคุ้มครองซากสัตว์ป่าหรือผลิตภัณฑ์จากซากสัตว์ป่าที่กล่าวไปต่อไปนะครับเป็นพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพ.ศ. 2535 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่2พ.ศ. 2561 นะครับ โดยเจ้าพระราชบัญญัติตัวนี้นะครับก็มีสาระสำคัญก็คือเป็นแนวทางปฏิบัติให้ประชาชนทุกคนองค์กรหน่วยงานของรัฐและผู้มีหน้าที่นะครับที่เกี่ยวข้องร่วมมือกันเพื่อปกป้องแก้ไขและพัฒนาในเรื่องของสภาพแวดล้อมให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานซึ่งส่งผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ด้วยโดยที่ว่าในเรื่องนี้นะครับเขาก็จะมีการแบบว่าตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับก็คือคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาตินะครับก็จะมีบทบาทในการดำเนินเรื่องต่างๆเกี่ยวกับการเสนอนโยบายที่ในเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็มีการตั้งกองทุนเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อเป็นเครื่องมือสนับสนุนในด้านงบประมาณนะครับแก่ภาครัฐและเอกชนในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ